มาดูเจ้าคูโบต้า เกี่ยวข้าวคูโบต้า โอ้ยขี้ตมพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว ข้อดีของรถเล็กเนี่ย นาก็จะไม่เป็นเป็น รอยรถลึกนะครับ จากเท่าที่ดูมาเนี่ย ถ้าถ้ารถใหญ่เนี่ยก็ นาเนี่ยก็จะเป็นรอยเยอะนะ รอยรถ ถือว่า รอย ไม่เยอะนะครับ
สองสั้นหนึ่งบอก
ตะกร้าเดียว แต่ ข้าวสองชั้นทีนะ
จ้องนี้หมอ
เกี่ยวข้าวสองชั้นพี่น้อง ข้าวสองชั้นนะครับ ไม่รู้ว่า เขตอื่น ทำ เหมือนเกษตรสมบูรณ์ไหมนะครับ ที่บ้านส้มกบนะครับ ข้าวสองชั้นเจ้าของนาเนี่ยบอกว่า ข้าวสองชั้นนะครับ สองชั้นยังไงเหรอครับ อ่า ถ้าถ้าเราสังเกตดูนะครับ นี่ก็คือข้าวสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นข้าว ถ้าถ้าภาษาอีสานเนี่ยก็ว่าข้าวอีเตี้ยนะครับนะ มันก็จะเป็นข้าวกอขอหกนะครับ ดูดูสังเกตดูมันจะต่างกันนะครับ อ่า ที่นี่เขาบอกว่า ถ้าทำแบบนี้เนี่ยข้าวมันจะไม่ล้มนะครับ สังเกตว่าข้าวไม่ล้มนะครับ เป็นกกหกเตี้ย กับ สูงนะครับ อ่า ก็เวลา หว่านกล้าก็ผสมกันนะครับหว่าน หว่านแล้วเวลาดำออกมา ก็จะเป็นข้าวสองชั้นนะครับถ้าสังเกตดูมันจะเป็นสองชั้นนะครับ แต่ถ้าพายุเข้าเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันครับ <laughs> ตัวนี้นี่จากที่ถามเจ้าของรถนะครับก็ สามอุ้มสามอุ้มเนี่ยจะอยู่ประมาณสองตันเจ็ดนะครับ สำหรับข้าว ข้าวเปลือกนะครับที่เกี่ยวมาแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสอง สองตันเจ็ด เอาละครับ ก็จะตามไปดูนะครับ คือข้าวสองชั้นนะครับ ให้ดูชัดๆข้าวสองชั้น แชมป์มันถุงมาใส่อย่างแชมป์อ่ะ เดี๋ยวจะมีข้าวกำนะครับ เดี๋ยวตอนเกี่ยวข้าวกำเนี่ยเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็ทีมงานครับ เกี่ยวข้าวให้ด้วยนะครับไม่ใช่เจ้าของนานะครับ อ่าเป็นทีมงานรถอีแตน นะครับรถตุ๊กตุ๊ก ที่ขนข้าว เขาก็จะ แท็กทีมนะครับ นี่ดีนะครับ ทำ เก็บเก็บข้าวข้างคันนาให้ด้วยนะครับ ตรงที่รถเกี่ยวไม่ถึง อันนี้เนี่ย อายุอานามน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดปีนะครับรถคันนี้เจ็ดหรือแปดปี อ๋อ จะดูตรงข้าวล้มนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพาดู ข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มเนี่ยก็จะช้าช้าหน่อยนะครับ น้ำนะโอ้